ลงหนองพี่น้อง แต่บรรยากาศก็หนาวหนาวแบบสวยงามพี่น้อง ลำหญ้าแฝก ต้นหญ้าแฝกนี่เราก็จะเอาไป มื้อนี้เพิ่นประกาศ เอาไปทอเป็นเสื่อเป็นสาดก็ได้พี่น้อง ใครสนใจก็มา มาพี่น้องมา เวลาก็เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งลำน้ำพี่น้อง ข้างๆหนองนี่ก็จะเป็นต้น ผู้ใดสนใจก็มาเด้อพี่น้องมื้อนี้เพิ่นลงหนอง ห้วยหนองขาวพี่น้องมื้อนี้ เก็บภาพให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้เพิ่นประกาศลงห้วยลงหนองพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาตึกปลาห้วย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เวลาถ่ายภาพบรรยากาศลำห้วยให้เบิ่งเด้อ คลองบึงกว้างขวางพี่น้อง ถ่ายภาพบรรยากาศห้วยหนองคลองบึงพี่น้อง มื้อนี้เอาไปทอเป็นเสื่อเป็นสาดก็ได้พี่น้อง ใครสนใจก็มา ลมพี่น้องเอ้ย บ่มีไผมาตึกปลาละน้อบาดนี้ ลงหนองพี่น้อง แต่บรรยากาศก็หนาวหนาวแบบสวยงามพี่น้อง ลำหญ้าแฝก ต้นหญ้าแฝกนี่เราก็จะเอาไปมาพี่น้องมา เวลาก็เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะเด้อพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เวลาถ่ายภาพบรรยากาศลำห้วยให้เบิ่งเด้อ มาพี่น้องมา เวลาก็เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมา เวลาก็เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คือสิบ่มีผู้ใดกล้ามาลงเนาะพี่น้องเนาะ ลาถ่ายภาพให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ เวลาย่างไปนำลำห้วยแฝก เด้อจ้ะเด้อลำห้วยแฝกพี่ละจ้า เวลาเก็บภาพให้เบิ่ง หญ้าแฝกอันสวยงามพี่น้อง อยู่คลองนี่หลายเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปตำเป็น เอาไปทอเป็นเสื่อเป็นสาดพี่น้องเด้อจ้ะเด้อลำห้วยแฝกพี่ละจ้า เวลาเก็บภาพให้เบิ่งหนาวพี่น้องมื้อนี้ เก็บภาพให้พี่น้องเบิ่ง คือสิบ่มีผู้ใดกล้ามาลงเนาะพี่น้องเนาะ ลาถ่ายภาพให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ สวยงาม ดอกหญ้าแฝก ดอกหญ้าแฝกพี่น้องสวยงาม คลองบึงกว้างขวางพี่น้อง ลงหนองพี่น้อง แต่บรรยากาศก็หนาวหนาว ดอกหญ้าแฝกพี่น้องสวยงาม เวลาย่างไปนำลำห้วยแฝก ดอกหญ้าแฝกพี่น้องสวยงาม พี่น้องว่างามบ่ ดอกหญ้าแฝกพี่น้อง หญ้าแฝกเด้อจ้ะเด้อ พี่น้องว่างามบ่ ดอกหญ้าแฝกพี่น้อง หญ้าแฝกเด้อจ้ะเด้อ ตำเป็นเสื่อเป็นสาดก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดสนใจก็มาเด้อพี่น้องหญ้าแฝก เวลาย่างไปนำลำห้วยแฝก ผู้ใดสนใจก็มาเด้อพี่น้องมื้อนี้เพิ่นลงหนอง ห้วยหนองแฝกแบบสวยงามพี่น้อง ลำหญ้าแฝก ต้นหญ้าแฝกนี่เราก็จะเอาไปคลองบึงกว้างขวางพี่น้อง สวยงาม ดอกหญ้าแฝก หญ้าแฝกอันสวยงามพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นประกาศ คลองบึงกว้างขวางพี่น้อง แต่มื้อนี้ก็บ่มีผู้มาพี่น้อง เพราะว่าบรรยากาศมันหนาว ลมหนาวลงหนองพี่น้อง แต่บรรยากาศก็หนาวหนาว มาพี่น้องมา เวลาก็เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เด้อจ้ะเด้อ ลำห้วยแฝกพี่ละจ้า เวลาเก็บภาพให้เบิ่งลงหนองพี่น้อง แต่บรรยากาศก็หนาวหนาว ลำห้วยแฝกพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นประกาศ สวยงาม ดอกหญ้าแฝกลงหนองพี่น้อง แต่